สวัสดีค่ะ
Would you like some?
คุณตำรวจมายืนแจกแมสค่ะ <laughs> เยอะเลย นั่นค่ะ นี่เป็นครั้งที่สองที่เจอนะคะ ที่แจกค่ะ Can I have two more for my daughter?
Here you go.
Thank you. โอ้โห หลายกล่องเลยค่ะ อยู่ตรง ตรงไทม์สแควร์ค่ะ นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ ที่มายืนแจกค่ะ เยอะเลย ดูสินั่นน่ะ แต่เป็นแบบเป็นผ้านะคะ ได้มาทั้งหมด สิบห่อ <laughs> ถ้าจะเอาอีกเขาก็ไม่ว่านะคะ โอ้เยอะเลย นั่นนะคะ ตำรวจมายืนแจกดูสิ คนไม่เอาก็เยอะ คนต้องการก็เยอะ ค่ะ <laughs> นะคะ จริงแล้วยังอยากได้อีกนะเนี่ยค่ะ แต่ไม่มีถุงใส่แล้วค่ะ ไม่มีถุงใส่แล้ว ค่ะ โอ้โห เยอะเลย เยอะเลย จะเดินออกไปไทม์สแควร์นะคะ เวลาบ่ายสามครึ่งหน่อยๆ อุ้ย กลัวจะมีเสียงเพลง กลัวที่สุดเลยคือเสียงเพลงค่ะ กลัวที่สุดเลย อุ้ย รู้สึกมีเสียงเพลง พูดกบเสียงเพลงก่อนค่ะ ตรงนี้เป็น Port Authority เป็นสถานีรถขนส่งค่ะ forty-second Times Square จะพามาเดินดู จะดูว่าตรงป้ายวินบอร์ดเนี่ยค่ะ รูปของต่ายอรทัยยังขึ้นอยู่หรือเปล่า คนเยอะ ไม่อยากให้โดนคน โอ้ อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะ ต้นฮอลลี่ไม่มีลูกแดงๆ นี่เป็น The New York Times สำนักพิมพ์มั้งค่ะ ใช่ค่ะ ข้ามได้แล้ว ตามจริง ข้ามซ้ายก็ได้นะ ถ้างั้นเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ